นี่ สวัสดีครับ อาจารย์สายันนะครับ โรงเรียนนัตการสอนขับรถยนต์นะครับ ผม ครับผม อืม <coughs> นี่ครับสอนลงทุนเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นเขากันนะครับ ผม ครับผม อืม นี่นะครับพาออกถนนกันนะครับ กับลุงทนนะครับ ชาวพม่านะครับ ขับได้ดีขับได้เก่งมากครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นเขากัน แล้วก็พา ไปเที่ยวนะครับ พาไปเที่ยวกันนะครับ ลุงทนนะครับ โรงเรียนนัตการ สอนขับรถยนต์หรืออาจารย์สายันหรืออาจารย์ธนวัฒน์นะครับ คนเดียวกันนะครับ เรียกพี่วัฒน์ก็ได้นะครับ เสียงไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยสบายสองสามวันนะครับผม อืม ต้องมาสอนนะครับ เป็นเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์กระปุก นี่ ขับได้เก่งมากครับ ออกถนนจริงกันเลยนะครับของเรา ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมเบอร์โทรศูนย์หกสอง สองสามหก ศูนย์สองสามสี่เบอร์โทรศูนย์หกสอง สี่เจ็ดหก เก้าหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ โรงเรียน นัตการสอนขับรถยนต์หรืออาจารย์ธนวัฒน์สอนขับรถยนต์นะครับ โรงเรียนเดียวกันนะครับผม ครับผม นี่นะครับ นี่ต้น นี่ครับ ไปช่องแคบๆกันเลยนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับยังรับสอนเหมือนเดิมนะครับสอนเหมือนสอนทุกวันเลยนะครับไม่หยุด เสียงไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ ใครสนใจจะสอบ แบบขี่ทำแบบขี่ตัวหนึ่งตัวสอง รับหมดนะครับ รับสอนรับทำอะไรหมดเลยนะครับ ให้คำปรึกษาได้ฟรีนะครับผม โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวชมกันต่อคลิปหน้าครับของลงทุนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม